สวัสดีครับกลับมาอยู่กันนะครับกับรายการ ไอ ที Central เรียนรู้เรื่องราว ไอ ที ง่ายๆที่บ้านท่านครับพบกันวันเสาร์อาทิตย์เวลาดีแบบนี้อีกเช่นเดิมครับแล้วก็แน่นอนรับชมเราได้ในช่อง เอ็ม บี ที ภาคกลาง ช่อง สิบเอ็ด นะครับผม เอ็ม บี ที Central แล้วก็ในช่องทางออนไลน์ไลฟ์ที่ภาคกลางสทกาญจนบุรีแล้วก็ออกเกียงรีวิวครับก็จะมีเรื่องราวสาระต่างๆมากมายทั้งเรื่อง ไอ ที ทั้งเรื่องความรู้ในทุกวันนี้มาคุยฟังกันนะครับผมสำหรับในส่วนของวันนี้แน่นอนผมเลย เห็นโจทย์ซึ่งก็เป็นโจทย์ที่อยากทำมาตลอดครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องการซื้อของออนไลน์แล้วก็จะประยุกต์กับสิ่งที่คนสนใจทุกวันนี้สนใจทุกวันนี้คืออะไรครับใช่ไหมครับน้ำมันแพงก็เลยทุกคนเลยมาสนใจเรื่องรถไฟฟ้าแล้วก็เลยมีเรื่องการโกงออนไลน์ขายของขายรถยนต์ไฟฟ้า ที่ไม่ใช่วิธีการดูอย่างไรผมเลยเอาเรื่องนี้มารวมกันนะครับอาจจะยาวสักหน่อยหนึ่งนะแต่ผมจะพยายามทำให้เข้าใจและเห็นภาพรวมและวิธีการนี้แหละคือวิธีการที่สามารถซื้อของออนไลน์ได้อย่างไม่ถูกโกงแน่นอนผมกล้าพูดได้เต็มปากผมกล้าบอกเลยว่าผมซื้อออนไลน์มาตลอดทุกชิ้นที่ผมซื้อคอมทุกอย่าง ผ้าปูนคอมมือถือทุกเครื่องผมซื้อออนไลน์หมดครับทำไมผมถึงมั่นใจเพราะผมเข้าใจหลักการผมถึงย้ำนะครับ อย่าลืม ความไม่รู้เนี่ยแหละคือปัญหาถ้าเรารู้ เราจะไม่โดนหลอกและเราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยแต่ที่จะทำให้เรารู้ก็คือการศึกษาซึ่งผมก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาคุยฟังให้เห็นภาพรวมให้เห็นคอนเซ็ปต์อย่างแน่นอนนะครับถ้ามีอะไรอยากให้เราช่วยอยากให้เราบอกอยากให้เราทำให้ดูขอเพียงคอมเมนต์มาเราจะได้ทำให้โดนใจและมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอย่างแท้จริงนะครับผมก็เกินมาแล้วอย่างไรก็ตามขอเริ่มต้นกันเลยแล้วกันเดี๋ยวจะได้เข้าเรื่องของเรานะครับแน่นอนครับผมตั้งโจทย์ไปแล้วที่ออเกลียงนะครับเฟซออเกลียงก็ ไอ ที Central ep ยี่สิบห้า ครับเทคนิคการซื้อของออนไลน์ไม่ให้โดนหลอกนะครับ ผมย้ำให้แท็กไว้เลยนะ ถูกและดียังมีถ้าเข้าใจราคาของ แฮชแท็กถูกเวอร์และดีไม่มีอยู่จริงครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ ผมก็เลยอธิบายว่าหลักการคือ ทุกวันนี้ครับการซื้อขายออนไลน์นะครับเป็นเรื่องปกติมากของทุกคน แต่ละคนยังไม่เข้าใจนะครับจึงทำให้โดนหลอกนะครับกรณีที่พบมากๆก็คือเดี๋ยวผมอาจจะมีภาพ insert จากที่ดูในข่าวมั่งอะไรไม่ดูนะมาดูกันก่อนนะครับหนึ่งหลอกขายของราคาถูกครับเก็บเงินก่อนแล้วไม่ส่งอ่าอันเนี้ยตัวดีเลยก็คืออะไรครับคือหลักการก็คือ จะบอกว่าถูกมากๆแล้วพอถูกเสร็จคนก็จะรู้สึกเอ้ยถูกจังก็จะรีบโอนก่อนโดยที่ยังไม่หาข้อมูลอะไรก็จะพลาดได้เลยครับ สอง หลอกของขายราคาถูก แล้วเก็บเงินปลายทาง แต่ส่งของไม่ดี ของไม่ใช่เอามาให้ ย้ำนะครับ ข้อสองเนี่ยบ่อยเลยก็คือ เห็นว่าราคาถูกอุ้ยไม่เป็นไรเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางไม่เป็นไรไงของส่งมา ก็เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ผมย้ำนะครับ พอเราส่งมาแล้ว เราไม่สามารถแกะดูได้ แต่อย่างที่ที่ผมพยายามยกตัวอย่างอะก็คือเช่นของสินค้าใหญ่ๆอย่างรถเนี่ย เขาอาจจะหลอกในการทำกล่องใหญ่ๆก็ได้ และก็สมมติเป็นจักรยานไฟฟ้านะครับเขาทำกล่องใหญ่ๆแต่ข้างในไม่ใช่ของจริง แต่เราต้องจ่ายตังค์ไปก่อน พอจ่ายตังค์ไปแล้ว เราจะเอาคืนเราต้องทำเรื่องมากมายแล้วถ้าเกิดเขาเป็นการมิจฉาชีพมืออาชีพอ่ะการที่จะยกเลิกการที่จะคืนเงินแทบจะทำไม่ได้เลยเพราะบัญชีที่เราโอนไปบางครั้งเขาจะหลอกให้เราโอนตรงเลยเดี๋ยวลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือน่ากลัวจึงถึงบอกไว้ว่าของที่ถูกเวอร์ไม่มีทางครับ เราจึงต้องมีเทคนิคเดี๋ยวผมมาดูข้อสุดกลางให้ฟังนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะซื้อของไม่โดนหลอกนะครับ สาม อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งครับ หลอกเอาเงินมัดจำ อันนี้หลอกเอาเงินมัดจำก่อนโอ้ยอันนี้ปกติเป็นแสน แต่ถ้าคุณซื้อตอนนี้เป็นหมื่น แล้วก็แต่ต้องมีค่ามัดจำก่อนนะ เดี๋ยวพอส่งสินค้าเสร็จแล้วคุณค่อยให้เพิ่ม เขาแค่ได้เงินมัดจำคนละพัน สิบคนก็หมื่นแล้วครับ และบัญชีที่เราโอนไปเป็นบัญชีม้า เรื่องบัญชีม้าเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำในคลิปต่อไปเพื่ออธิบายอย่างละเอียดเลยว่าอย่างไรนะ เอาง่ายๆถ้าเราเผลอโอนไปแล้ว โอกาสที่เราได้เงินคืนน้อยมาก และทำไม่ได้เลย เพราะชื่อคนที่โอนไปเป็นชื่อใครไม่รู้ที่ไปจ้างเขาเปิดมา ช่องทางที่หลอกที่น่ากลัวคือการยิงโฆษณาครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูนะ ก็คือยิงโฆษณาที่โหอ่าตอนนี้ร้านโดนปิดแล้ว ร้านกำลังจะปิดเลยเล็กขายของครับสมัยก่อนมีมากมาย ทั้งที่ฉีด ความดันแรงน้ำทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่มีมากมายครับ ทุกวันนี้ในกรณีผมเรื่องไฟฟ้าเนี่ยก็มีรถสกูตเตอร์ โอ้ มีโช้คมีอะไรดีมากมาย เดี๋ยวมีคลิปไปดู โอ้ ปกติราคาหลายหมื่น เราขายแค่ สองพัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้ากรณีนี้ถ้าส่งมาก็จะส่งมาก็จะเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นไม่ใช่ไฟฟ้า สกูตเตอร์ที่ราคากระป๋องกระแป๋ง คือสกูตเตอร์ธรรมดา ซึ่งปกติอยู่พลาสติกธรรมดาห้าหกร้อย ใส่กล่องให้ใหญ่ๆหน่อย ต้นทุนรวมแล้วประมาณสักห้าร้อย แต่เขาได้จากเราไป สองพัน กำไร สองพัน ชัดๆครับ เข้าใจเงื่อนไขนะ ในเงื่อนไขเนี้ยแน่นอนเลยก็โดนโกงแน่นอนครับ การที่ยิงโฆษณา การที่มีเพจชัดเจน ก็ไม่ใช่ว่าเป็นของจริง เป็นของถูกนะ เป็นของที่ถูกต้อง สำคัญที่บอกเราต้องรู้ราคากลางให้ได้ เดี๋ยวมาดูวิธีเทคนิคครับ ผมสามข้อนี้ผมเลยมาสรุปว่าจึงมีเทคนิควิธีการเลือกซื้อที่เป็นข้อเสนอแนะดังนี้นะครับ ผมตั้งโจทย์เลย ตัวอย่างการเลือกซื้อรถไฟฟ้าครับ ทุกวันนี้น้ำมันแพงครับ คนจึงเอะอะอะไรก็รู้สึกเฮ้ยมันไฟฟ้าถูก งั้นใช้ไฟฟ้าดีกว่า จึงมีให้ข้อมูลตรงนี้นะครับว่ารถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือนิยมเรียกสั้นๆว่า อี วี อี วี เนี่ยส่วนมากใช้ในเรื่องรถยนต์นะครับ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันจะไม่ใช่นะ มันจะมีเงื่อนไขอื่น เดี๋ยวมาดูกัน คำที่ค้นหาหลักสี่คำคือ นี่ผมพยายามบอกครับ รถจักรยานไฟฟ้าอ่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยครับ ตัวย่อเขานิยมเรียก อี วี กันนะครับผม อ่า เทคนิคที่ผมพยายามบอกครับ มาเริ่มต้นกันคือ หนึ่ง ให้หาข้อมูลราคากลางของสินค้านั้นๆนะครับ เพื่อเปรียบเทียบก่อนกับหลายร้านหลายช่องทางการซื้อ โดยเริ่มจะเข้าเว็บ Google ก่อนนะครับ เพราะถึงต้นทางคือเว็บ Google อยู่แล้ว หรือเว็บที่ให้ความรู้ แต่ผมย้ำพอเข้า Google อ่ะ พอมันจะลิงก์ไปที่ไหน มันจะลิงก์ไป ทั้ง เฟซ YouTube ทั้ง Lazada ทั้ง Shopee จะดีเซ็นทรัล น็อกน็อกอีกหลายๆเว็บหลายไซต์ที่เกี่ยวกับเรื่องขายของมันมีหมดแน่นอนนะครับสำคัญคือแน่นอนต้นทางคือ Google แหละ ลอง search ตาม step ที่ผมทำให้ดูนะ ให้เน้นดูรีวิวครับว่าร้านค้านั้นรีวิวดีมีเรตติ้งก็ถือได้ว่ามีคุณภาพ ดีกว่าร้านที่เรตติ้งไม่มี ดาวน้อยกว่าการตอบกลับคำถามก็เป็นสิ่งที่บอกความใส่ใจของร้านค้านะครับ อันนี้ดูเทคนิคก่อนนะ ผมดอกจันไว้ว่า แต่ถ้าเว็บไซต์หรือ Facebook ร้านไม่น่าเชื่อถือครับ มีคนกดไลค์ห้าคนสิบคน มีคนกดไลค์หลักพันก็จริง แต่คอมเมนต์เหมือนบูเวอร์ ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ รีวิวดีๆก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นรีวิวปลอม ให้เข้าใจนะ ผมถึงบอกว่าถ้าสำคัญที่สุดอะครับ ถ้าเรารู้ข้อหนึ่งแล้ว คือรู้ราคากลางวันอุ้ยปกติราคาหมื่นหนึ่งมาขายหลักพันเป็นไปไม่ได้ พันต้นปลายๆอ่ะยังพอได้ แต่ก็ต้องมาดูว่า เพราะเรื่องไฟฟ้าเนี่ยผมต้องนิยามให้เข้าใจก่อนว่า อย่าลืมครับ บางครั้งมันโละก็จริง มันโละเรื่องแบตแบตปกติได้อยู่ได้สามปี แต่ถ้าโละเหลือแค่ครึ่งครึ่งปี แล้วเขาไม่มีประกัน อ่า ก็ถือว่าเราซื้อของผิดอีกแล้ว ถึงได้ของจริง แต่แบตเสื่อม ค่าเปลี่ยนแบตเกินครึ่งหนึ่ง ผมถึงพยายามให้อธิบายความรู้ข้างล่าง เดี๋ยวดูกันนะครับ ให้เข้าใจเงื่อนไขก่อนนะ ไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลา แต่ถ้าเราศึกษา เราก็จะได้ของดีราคาถูกได้จริงๆครับสันนิษฐานที่ราคาประมาณหมื่นเหลือหลักหลายพันสันนิษฐานได้เลยว่าหลอกลวง ยกเว้นเป็นสินค้ามือสองที่เราต้องเข้าใจอ่าราคาลดสต็อกจริงๆ แบตไม่รับประกันอ่ามีแตกหักนี่แหละครับ มีราคาลงจริงๆนะครับ โพสต์มีการปิดคอมเมนต์หรือคนมาเม้นดูแล้วเหมือนบอทดูแล้วเฮ้ยซ้ำๆกันเลย ไม่ใช่แล้วนั่นแหละครับ คือการทำเดี๋ยวนี้เขาเนียน เขาใช้ทำเฟซทำปลอมอวตารมาเม้นมาอะไรให้ดูมากมายเนี่ยก็เชื่อไม่ได้ครับ ถ้าราคามันถูกเกินไปนะครับ ให้ศึกษาสินค้านั้นว่าคุณสมบัติในรุ่นนั้นอ่ะอย่าลืมนะครับ ในแต่ละรุ่นของรถจักรยานยนต์รถไฟฟ้ารถจักรยานเนี่ยมีคุณสมบัติของมันอยู่ ถ้ารุ่นเดียวกันราคาแตกต่างกันมาก ไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าเรารุ่นโอ้รูปร่างเหมือนกันแต่เรื่องแบตเตอรี่ต่างกันราคาต่างกันหลายหมื่นก็เห็นอยู่ อันนี้ต้องเข้าใจต้องใช้เวลานะ อันนี้ผมจะเจาะลึกในโอกาสต่อไป แต่อันนี้เห็นภาพรวมก่อนนะ เพราะถ้าเข้าใจวิธีการอ่ะจะซื้อเสื้อผ้า จะซื้อรองเท้าทุกอย่างเข้าใจมันรับรองยังไงเราก็ไม่โดนโกง ให้ใช้เวลากับการหาข้อมูล อย่ารีบกับคำว่าโละคำว่าในภายในนี้เพราะยิ่งรีบเรายิ่งมีโอกาสพลาดสูงครับ โละสินค้าตัวดีเลยครับ บริษัทโดนปิดต้องรีบเพื่อช่วยเหลือคนอื่นทำให้น่าสงสารอันเนี้ยทั้งนั้นเลยครับโกงทั้งนั้นครับ สี่ บัญชีโอนเงินถ้าชื่อเป็นบริษัทนะครับยังมีความน่าเชื่อถือระดับหนึ่งแต่ก็ต้องเชื่อในระดับหนึ่งก่อนนะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นชื่อคนเนี่ยต้องสงสัยเลยเลยหรือการซื้อแบบส่วนตัวและไม่ใช่ชื่อตัวเองหลายครั้งที่ทำให้ดูก็คือการซื้อแบบส่วนตัวครับคือช่วงแรกเขาหลอกเราก่อนให้ซื้อได้โดยราคาไม่แพงมากจนเราติดใจเราซื้อกลายไปซื้อหลักแสน ก็โดนไปเยอะเดือนสองเดือนครับก็มีดูที่เรื่องโทรศัพท์มือถือในตัว Instagram ครับหลายคนโดนเป็นล้านครับ อันนี้ต้องระวังนะครับบางคนเขาใช้วิธีการตกเบ็ดก่อนคือหลอกไปก่อนพอลงทุนเป็นหลักหมื่นหลักแสนเขาเลยเอาทีเดียวเอาเป็นก้อนใหญ่ช่วงแรกยอมไม่เตือนตายใจก่อนอันนี้ก็น่ากลัวนะครับเดี๋ยวมีเวลานะครับแล้วเราไม่เข้าใจครับอย่าซื้อของออนไลน์ครับเพราะเราจะเสี่ยงมาก วิธีการเราจึงควรจะไปไหนครับไปซื้อของที่มีร้านชัดเจนอย่างเช่นเมืองกาญบ้านผมวิธีการก็ผมง่ายๆผมก็ search เลยรถไฟฟ้าโดย Google Map มันก็จะมีร้านซึ่งเราไปดูได้อย่างน้อยเราไปดูราคาไปดูและได้ test ถึงจะแพงกว่าหลายพันแต่เราได้ของจริงมีปัญหาเราเคลมได้อันนี้ข้อดีของการซื้อของ ที่บ้านเราเองนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะในกรุงเทพสบายอยู่แล้วในปริมณฑลก็สบายอยู่แล้วหลายจังหวัดนะครับมีร้านตัวแทนหลายๆร้านแล้วราคาไม่แพงมากหรอกก็ต้องเข้าใจนะครับอย่าเขียนแต่ของถูกของถูกถ้าไม่ได้ของคือของแพงของแพงแต่เราได้ของใช้จริงมีการประกันมันคือของถูกนั่นเองอย่าลืมตรงนี้นะสรุปภาพรวมที่ดีแล้วตอนนี้ทำจริงครับ อ่ะผมเริ่มต้นตรงนี้ครับก็คือ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ ผม search ให้ดูภาพรวมนะครับนี่ผมเริ่มต้นที่รถจักรยานไฟฟ้าก่อนครับ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมอยากเข้าใจมากนะครับ ตึก เห็นไหมครับที่ผมพยายามบอกครับเมื่อเรา search ไปแล้วครับ แน่นอนตอนนี้สองค่ายหลัก Shopee Lazada เขาซื้อโฆษณาของ Google โฆษณาของทุกอย่างมันเลยจะเด้งมาให้เห็นภาพเลย ผมให้ดูนะเห็นไหม Xiaomi Himo เห็นไหม Xiaomi อันนี้ก็คือ Xiaomi ตัวหนึ่งนะครับ สองหมื่นเก้าพัน เห็นไหมครับ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะ Shopee Lazada จะคู่กันมานะครับเพราะในส่วนที่เขาซื้อคู่กันมาเห็นไหมครับเข้าใจผมนะวิธีการยกตัวอย่างเช่นจักรยานไฟฟ้า อันนี้เป็นที่ผมเคยเล่าให้ฟังใน อี พี ก่อนหน้านู้นนะก็จะเป็นรถจักรยานที่ค่อนข้างจะปั่นไม่ได้อันนี้ผมจะเอาแบบปั่นได้ครับตัวอย่างที่ผมอยากให้ดูก็คือปั่นได้ครับ โอเคไหมครับอันนี้แบบปั่นได้ อ่ะ จักรยานไฟฟ้าพับกดเข้าไปครับ มันเลือก Shopee นะครับตึง เห็นภาพรวมนะเห็นไหมครับนี่เลย จักรยานไฟฟ้าพับได้ขนาดสิบสี่นิ้วกำลังไฟสี่สิบแปดโวลต์ครับเห็นไหม อันนี้ถือสันนิษฐานเลยว่าเป็นร้านจริงเพราะอะไรครับ มันมีเรตติ้ง สี่จุดหก ด้วยมีขายแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชิ้นอ่าแสดงว่าโอเคเลยร้านนี้ใช้ได้ อ่าโอเคไหมครับวิธีการเข้าไปดูต่ออย่างไร ให้เข้าไปดูที่ร้านได้เลยครับ อันนี้ผมจะให้ดูภาพรวมนะ ให้ดูภาพรวมภาพนั่นก่อน เห็นไหมครับ แต่ผมย้ำนะครับ ผมบอกได้เลยว่าร้านเนี่ยเป็นร้านที่เป็นมาจากจีน การแปลการภาษาจะไม่ตรง และหลายครั้งค่อนข้างจะเอาพูดจริงครับ อย่างนี้ เจ็ดพัน เนี่ยโช้คเนี่ยไม่มี เพราะผมทดลองผมซื้อมาแล้ว ผมเลยรู้ว่าจา เจ็ดพัน ไม่ทางมีโช้ค เพราะราคามีโช้คประมาณ แปดเก้าพัน แต่เขาใส่ทำให้คนอยากได้ แต่สุดท้ายเราจะเคลมได้ไหม ไม่ได้ เพราะเขาถือว่าเขาทำแล้วแต่สเปคถือว่าเวอร์ไป เข้าใจเงื่อนไขนะ แต่ถามว่าดีไหม ผมเอง เจ็ดพัน ผมซื้อ ก็ผมก็ซื้อมาที่เคยทำคลิปไปดูใช่ไหมครับ เห็นไหม อย่างเงี้ยไม่โดนหลอก แล้วมันปั่นได้ เพราะผมทดลองให้ดู ถ้าใครสนใจ เดี๋ยวผม ก็อย่างที่บอกลอง search ดูในคลิปผมประมาณ อี พี ยี่สิบแปด สิบเก้า มั้งครับ ที่ผมทำไว้เรื่องจักรยานไฟฟ้าจริงๆนะครับ แบตเตอรี่พวกนี้ก็เวอร์ค่อนข้างเวอร์อยู่ แต่มันโอเคในราคาที่ เจ็ดพัน เนี่ยไม่มีทางเลยที่จะหาซื้อได้ในที่อื่นนะครับผม ผมถึงย้ำนะ เข้าใจเงื่อนไขผมนะนี่แหละผมถึงบอกไงครับ อย่างเงี้ยโอเคร้านนี้ดีใช้ได้เลย แต่สเปคบอกเวอร์ไป แต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดถือว่าได้จริง ที่คะแนน สี่สิบเจ็ด จาก ห้า และแถมเป็น ห้าจุดห้า พันคะแนนเนี่ยถือว่าร้านจริง การแชท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ยกเลิกแค่ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าน้อย และการสินค้า สองร้อยหก ค่าร่วม สอง ปี เห็นไหมครับ บัญชีตรวจสอบแล้ว อ่า ดูสินค้าทั้งหมดครับ เห็นไหม ย้ำครับ เจ็ดพัน กว่ากับ หมื่นหนึ่ง เห็นไหม ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ทำไม เจ็ดพัน กว่ากับ หมื่นหนึ่ง ต่างกันจัง ย้ำครับ หมื่นหนึ่ง ตัวเนี้ยเบากว่า ผมไม่เห็นภาพนะ เบากว่า ความเร็วใกล้เคียงกัน และอันนี้คือมีโช้คครับ เพราะผมทดลองผมดูหมดแล้ว ตอนแรกจะซื้อ แต่ผมทดลองแล้ว ผมรู้สึกว่า เจ็ดพัน ก็ตอบโจทย์แล้ว แต่ตัวของผมนะ เข้าใจเงื่อนไขนะครับ ของราคามันมีความแตกต่างกัน เราจึงต้องเข้าใจสินค้านั้น เสื้อผ้าดูไม่ยาก ดูแค่หุ่น ดูแค่ความหนาความอะไรได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องเทคนิค เรื่องคอม เรื่องอุปกรณ์ต้องมีความรู้บ้าง ซึ่งถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้ลองอ่านที่ผมจะทำมาสอนมาเรื่อยๆนะ เพราะผมย้ำ ผมจะเน้นวิธีการคิดวิธีความรู้นั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะสวยแล้วมันจะเท่เลยแหละ มันเลยกลายเป็นประมาณหมื่นหมื่นหนึ่ง โอเคครับ มีโช้คสองโช้ค มีโช้คหน้าด้วย อ่า แบตเตอรี่เล็ก เลยอยู่ในใต้นี้ได้ มันเลยราคาสูง ตัวปั่นมีเกียร์ทด ช่วยทำให้ปั่นเบาขึ้น อ่า เห็นไหมอ๋อ อ๋อ มันถึงแพงกว่าตัว เจ็ดพัน อ่า เข้าใจเงื่อนไขจักรยานไฟฟ้านะ ประมาณนี้นะครับ ภาพรวม และดูสเปคครับ เหมือนที่ผมบอกครับ พอพับแล้วมันสวย มันยกน้ำหนักมัน ยี่สิบ โล แต่ตัวนู้นมันน้ำหนัก สามสิบ โล เบาก็ยิ่งยกง่าย เดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้ในโอกาสต่อไปนะ เพื่อผมจะสรุปแบบละเอียดเลยเรื่องจักรยานเรื่องสกูตเตอร์ เพราะผมว่าคนงงกันเยอะ ผมเลยจะเจาะแล้วก็ทำให้เห็นชัดเจน แต่เนี้ยเน้นเรื่องวิธีการซื้อของก่อน โดยโจทย์คือรถจักรยานนะครับ โอเคไหมครับ อ่า มันสวย มันมีโช้คจริง อันนี้มีโช้คจริง เพราะผมทดลอง ผมหาข้อมูลหมดแล้ว มีการขโมยด้วย มี ยู เอส บี ชาร์จข้างหน้าด้วย อ่า โอเคไหมครับนี่ครับใช้ได้เลย มือจับมีการเลื่อนแต่อันนี้ข้อเสียของมันคือเบาะปรับไม่ได้อ่าเห็นไหมผมรู้ทำไมก็ผมหาข้อมูลมาแล้วผมถึงมั่นใจว่าผมไม่พลาดอย่าลืมนะครับอยากทำอะไรหาข้อมูลก่อนอย่าคิดแค่ถูกเพราะถูกไม่ได้ของเราคือได้ของที่แพงนั่นเองนะครับย้ำเลย โอเคไหมครับแต่ผมย้ำนะครับ Shopee Lazada ส่วนมากเป็นร้านเดียวกันชื่ออาจจะเปลี่ยนกันแต่ถ้าดูกันโอ้ถ้ารู้เข้าใจโอ้มันเหมือนกันนี่หว่า <laughs> แต่ผมไม่เห็นภาพนะครับอ่ะหมื่นสามทำไมแพงจังผมให้ดูราคาที่มันนั่นนะครับ อ่ะผมเอาตัวนี้ที่รูปร่างเหมือนกันครับ อย่าลืมผมถึงพยายามบอกครับแต่ข้อเสียของ Lazada พอ search แล้วมันชอบไม่เข้าลิงก์มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมานะครับเราจึงต้อง search จักรยานไฟฟ้าครับอ่ะลองดูครับ Shopee มันลิงก์ไปหาสินค้าเลยนะแต่ Lazada มันไม่ชอบลิงก์ครับมันเข้าเว็บเฉยๆเข้าแอปเฉยๆอ่าผมขออนุญาตให้เห็นภาพประการจักรยานไฟฟ้าอ่ะให้เห็นภาพครับ อย่าลืมจักรยานไฟฟ้าแบบนี้เป็นจักรยานแม่บ้านมันปั่นไม่ได้เพราะมันหนักนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขอเจาะลึกในต่อไปเพราะผมได้ข้อมูลมาเพิ่มแล้วจากที่ทดลองมานะครับ นี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ หกพันเจ็ดร้อย Lazada ถูกกว่าแต่ค่าขนส่งก็ประมาณนะแต่ผมบอกเลยว่าอย่างที่ผมพูดครับอันนี้บอกได้เลยมันไม่มีโช้คนี่เป็นอย่างนี้เลยอันนี้ถือว่ายางอ่ายางตันนี่ครับปุ๊บ อย่างเงี้ยเป๊ะเลยครับอ่าแบตเตอรี่ถูกต้องครับ หกพัน กว่า Lazada ถูกกว่าแล้วเรามาดูเหมือนกันเห็นไหมครับสี่เจ็ดเจ็ดเห็นไหม Lazada ร้านจริงร้านจริงร้านจริงใช้ได้เลยเห็นไหม pre-order สามสิบวันอ่ามีการคอมเมนต์แล้วสินค้าทุกอย่างไม่มีปัญหานี่ครับนี่แหละคือของจริงแน่นอน แต่ถ้าร้านที่ไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่นะครับมีรูปมีอะไรเห็นไหมครับถูกต้อง Lazada ก็ถูกกว่าแต่ Shopee มีโค้ดมากกว่าซึ่งวิธีการซื้อซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเลยว่าวิธีการซื้อโค้ดใส่โค้ด Lazada Shopee ทำยังไงอย่างละเอียดในแต่ละ part ไปเรื่อยๆเลยเพราะอย่างที่ผมย้ำครับ เราต้องเข้าใจเมื่อเข้าใจเราหาของดีราคาถูกได้แต่ถ้าเราไม่เข้าใจก็ต้องศึกษาตัวเองก่อนแล้วค่อยทำนะครับมันจะมีคะแนนร้านค้า สิบสองจุดเก้า เค คนติดตามโอเคไหมครับภาพรวมที่ผมพยายามบอกนะนี่แหละครับร้านจริงซื้อได้จริงแล้วก็ถูกเลยผมให้ดูภาพอันนี้ครับอันนี้อีกร้านหนึ่งนะครับมีถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับอันนี้เป็นร้านที่โอเคเลยเพราะผมดูราคาเห็นไหมแต่ว่าทำไม หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ผมย้ำนี่ครับเพิ่มรถเข็น มันจะมีขนาดมากครับเห็นไหมครับถ้าเกิด สี่สิบสี่ มีแบตเตอรี่ยิ่งแบตเตอรี่เยอะ นี่ครับ ราคาก็ยิ่งแพงโอเคไหมครับ นี่ครับ สี่สิบสี่ ใส่แบตเตอรี่ไปงั้นไข่เข้าใจนะยิ่งแบตเพราะผมเคยบอกอยู่แล้วไงว่าถ้าเป็นเรื่องหลักๆของตัว แบตของจักรยานไฟฟ้ามันคือแบตเตอรี่คือตัว สำคัญสุดเลยเพราะเป็นราคาที่แพงมากครับ ที่ผมพยายามบอกนะประมาณนี้ครับแล้วรูปแบบมันมันจะมีโช้คด้วย อ่ามีโช้คใช่ไหมครับมันเลยแพงกว่านะครับ อย่าลืมนะเดี๋ยวผมเจาะลึกในต่อไปแต่เนี้ยผมอยากให้เข้าใจก่อนแล้ววิธีการดูร้านมีแค่นี้เองครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตมาตรงนี้เลยก่อน เพราะว่าเป็นสิ่งที่ อ่าคนเราทุกวันนี้ก็เลยโดนหลอกกันก็คือนี้นะครับ อันนี้ขอบคุณข้อมูลจากช่องวันนะครับ แชร์กันผืบครับ รถยนต์ไฟฟ้าจิ๋วน่ารักคันละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ มัดจำค่าขนส่ง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครเชื่อคือศูนย์นะครับ ล่าสุดเพจ ดี ที บอเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้า รถสามล้อบรรทุกได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ถูกหลายเพจที่เป็นมืออาชีพดึงภาพไปหลอกเหยื่อ ปกติแล้วรถยนต์พวกนี้ราคาอยู่ที่แสนต้นๆนะครับ ไปจนถึง หนึ่งจุดแปด แสนบาทนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ที่เขาหลอกครับ เห็นไหม เขาหลอกค่ามัดจำ ค่าขนส่ง ห้าร้อยเก้าสิบ อีก อ่า และรวมอีก รวมแล้วหลายบาท จึงให้เข้าใจราคากลางก่อน เมื่อเราเข้าใจราคากลางโดยการดูใน Shopee Lazada เราจะรู้ เราจะไม่พลาดแน่นอน เข้าใจเงื่อนไขนะ ดูความน่าเชื่อถือของร้าน เราไม่พลาดหรอกครับ แต่ถ้าเราไม่เชื่อ เราเออซื้อใน Facebook ซื้อที่เขายิง ad มา เราพลาดแน่นอน และเราจะเสียของหลักแสนหลัก โดยเสียหลักพันก็จริง แต่เราเสียโดยที่เราเอาคืนไม่ได้ เพราะมันเป็นบัญชีม้า นั่นเองประมาณนั้นนะครับ ผมให้เห็นภาพที่อยากบอกก็คือ ตัวอย่างที่ผมเปิดปุ๊บ ผมก็เปิดให้ดูอีกอันหนึ่งครับ นี่ มันก็มีเพจนี้เพจนึงครับ ผม search ให้ดูเลยเห็นไหม ใครจองรอบนี้รอรับเลยมียี่สิบยี่สิบคัน ไม่มีเก็บเงินปลายทาง เห็นไหมครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทาง มันบอกเลย มันให้เราโอนตังค์ให้มันก่อน เช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมจะส่งทั่วไทย มาไม่บ่อยเพราะของขาด ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เฮ้ย แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้วิ่งได้ถึง สองร้อย สามร้อย กิโล เฮ้ย โอ้วิ่งได้ไกลจัง รับได้บ้านเลยค่ะ รถยนต์ไฟฟ้า ขอบอกว่าแค่ค่าขนส่งครับ ก็หลัก สองพัน แล้วว่าน้ำหนักมันสูง แต่ขายได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นไปได้ยังไง เห็นไหมครับ คนถูกใจ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ความเห็น เจ็ดสิบห้า แชร์สามสิบเอ็ด ครั้ง ถ้าเราเผลอโอนตังไป รับรอง ศูนย์แน่นอนนะครับผม อันนี้มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ บางคนไม่ยิง ad ก็จริง แต่บางคนเนื่องจากรูปมันเลยทำให้คนแชร์เยอะ แล้วมันมีวิธีการไอ้คอมเมนต์มันลบทิ้งอีก นี่แหละครับ คือวิธีการทั้งรถ คือที่ผมพยายามบอกแหละ หลายคนนึกว่าโอ้ เดี๋ยวนี้ ผมอยากย้ำคำหนึ่งนะครับ มีคำบอกว่า รัฐบาลลดภาษี นำเข้ารถไฟฟ้าให้ อันนั้นมันมีเงื่อนไขคือต้องเป็นรถยนต์ที่ขนาดประมาณหนึ่งนะครับ ต้องมีกำลังวัตต์สูง และก็มีราคาประมาณ สี่ห้า แสน มันจึงลดมาจนเหลือประมาณ สามแสน แต่รถประมาณนี้ ถ้าจากที่ดูอ่ะเป็นรถจีนซึ่งแน่นอนอันนี้จดทะเบียนไม่ได้ ผมมั่นใจว่าในเงื่อนไขคือออกถนนใหญ่ไม่มีพรบมันทำอันนี้ไม่ได้นะ เพราะขับรถในบ้านได้ แต่ถ้ารถที่แบบอ่าตัวอย่างทั้ง เอ็ม จี Ora Good Cat หรือหลายๆยี่ห้อ ราคามันจะเริ่มที่ แปดเก้า แสน รถของ ภาษีนำเข้าก็จะเหลือประมาณ เจ็ดแสน แสนกว่าบาทถึงกับ สองแสน อันนี้ก็คือราคานั้นนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจเงื่อนไขนะนะ ราคาที่ราคาประมาณแสนกว่าเนี่ยจดทะเบียนไม่ได้แน่นอน กล้าฟันธงเพราะหาข้อมูลมาแล้ว แต่เดี๋ยวรายละเอียดเป๊ะๆ เดี๋ยวนำคลิปต่อไปให้ดูนะครับ เข้าใจเงื่อนไขนะ อย่าลืมนะครับ หาราคากลางให้ได้ก่อน แล้วเราจะรู้ว่าที่เราซื้อ เฮ้ย มันต้องเท่านี้ ไม่ใช่ว่าถูกขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้ นะ เข้าใจผมนะ ที่ผมพยายามเล่าพยายามนำเสนอ จะมีประมาณนี้นะครับผม Shopee Lazada NocNoc เจ ดี Central ลองเข้าดูดูร้านให้เป็น รับรองไม่โดนหลอก รายละเอียดวิธีการต่างๆ ความแรงความดูเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่าโอ้วิธีการดูอย่างไรแบบละเอียดนะครับ อันนี้ให้ดูตัวอย่างของการเทคนิคการซื้อ และก็วิธีการ อ๋อ search ดูร้านดูอย่างไร ดูรีวิวดูอย่างไร ก็พอจะได้เนอะทั้ง เจ ดี Central Lazada แล้วก็ Shopee และเดี๋ยวมีโอกาสจะทำอื่นต่อให้ดูนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ รถยนต์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้า แต่เน้นก็คือให้เห็นภาพรวมก่อนเพราะจักรยานผมชำนาญแล้วเพราะผมซื้อมาให้ดูแล้วนะครับ ผมถึงพยายามบอกนะครับ อย่าลืมการสินค้าออนไลน์เนี่ยมันหาได้จริงๆ แต่เราต้องเข้าใจมันนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจการเลือกซื้อที่ร้าน ที่อยู่แถวบ้านก็เป็นสิ่งที่ดีครับ สิ่งที่ผมพยายามบอกที่สุดนะครับ อย่าลืมว่าเราโอนไปเฮ้ยเรามีหลักฐาน หลักฐานแต่ปัญหาของเราคือที่เราโอน มันคือบัญชีม้า บัญชีปลอม เราเรียกเขาไม่ได้หรอกครับ ถึงเรียกได้ก็ใช้เวลามากมาย แต่เอาจริงทุกวันนี้มีการทดสอบมาแล้วแหละว่ายากมาก มันเลยทำให้คนเราโดนโกงไปหลักพันหลักร้อย คนละห้าร้อยสิบคนคือห้าพันอย่างที่ผมย้ำ เราจึง อ่าเมื่อเข้าใจ ผมพยายามเน้นย้ำตรงนี้นะครับ ที่ผมพยายามย้ำตลอด ความไม่รู้เนี่ยคือปัญหาครับ ถ้าเรารู้เข้าใจภาพรวมเข้าใจจริงๆว่าเป็นอย่างไร เราจะอยู่ในสังคมเรื่องเกี่ยวเทคโนโลยี ถามว่าเอ้ยนี้เราก็ไม่ซื้อออนไลน์ดิ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุมากครับ เพราะออนไลน์ราคามันได้ และเมื่อเราเก่ง เราก็ทำขายของออนไลน์สิครับ เพราะถ้าเราไม่ปรับตัวออนไลน์ถามหน่อยครับ สินค้าเกษตร สินค้าต่างๆ ถ้าทุกวันนี้ไม่ขายออนไลน์ เป็นไง มันทำไม่ได้ มันมีปัญหา แต่ถ้าเราขายออนไลน์ได้ เราปั๊มโปรโมทใน Facebook ที่ผมพยายามทำเพจทำอะไรให้ดูอะครับ มันหาตังค์ได้เลย มูลค่าก็เพิ่มขึ้นครับ มันจึงจำเป็น ผมจึงพยายามทำรายการนี่แหละครับ ให้เห็นความสำคัญของ ไอ ที ความสำคัญของโซเชียล ความสำคัญของการศึกษาเรื่องพวกนี้ ผมย้ำนะ การศึกษาไม่ใช่ว่าต้องเรียนสูงครับ เราต้องศึกษาในงานของเรา ศึกษาในสิ่งที่เราอยากทำ และเมื่อเรารู้เราจะหากินได้ เราจะมีประโยชน์และก็ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆ สิ่งที่ผมพยายามบอกก็คือเรื่องนี้ ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชม งงอะไรอยากให้เราบอกนะครับ อาจจะยากนิดหนึ่งนะ แต่ผมก็พยายามพูดให้เห็นภาพรวมที่สุดในการมีเปิดคลิปเปิดอะไรให้ดูนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้างงอะไรอยากให้เราทำอะไร กับท่านผู้ชม กับท่านผู้ฟัง ขอเพียงบอกมา จะพยายามทำหาข้อมูลมาคุย มาเล่าให้ฟัง ให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่าลืมครับ อย่าประมาทให้เข้าใจวิธีการที่ผมพยายามบอกนะ ถ้าเราเข้าใจราคากลางก่อน เราจะไม่พลาดหรอกว่าเราจะโดนหลอกเรื่องราคา และเราดูร้านให้ดีว่าร้านนั้นเป็นร้านจริงไหม บัญชีให้ดี อย่าดูโอ้ย ให้ถูกและรีบซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีเวลาก็ไปซื้อที่ร้านแถวบ้านดูให้เรียบร้อยก่อนก็ดีกว่า นั่นเองครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่รับชมเราครับ และพบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการ ไอ ที เทนท่าน เรียนรู้ราวไอทีง่ายที่บ้านท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ